ฮัลโหล วันนี้ครัวแม่แอ๋วจะมาพาทำ Tiramisu หน้าตาแบบนี้นะคะ เห็นไหม เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าขั้นตอนการทำทำยังไงเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาแยกไข่ขาวไข่แดงเนาะ เตรียมอุปกรณ์ ไข่เราต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีพวกเศษสกปรกที่ติดตรงเปลือกไข่เนาะ เราต้องล้างสะอาด เพราะว่าขั้นตอนนี้เราจะต้อง ทำแบบนี้ ไข่ขาวไว้ต่างหาก ไข่แดงไว้ต่างหากนะคะ ไข่แดงแล้วก็แยกไปไว้อีกต่างหาก ค่อยเทนะ เพราะว่าเดี๋ยวไข่แดงจะแตกเนาะ สูตรนี้เราใช้ไข่3ฟองนะคะ โอเคเราแยกไข่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตีไข่นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปั่นครีมนะคะ ครีมแบบนี้นะ ปั้นนะเนาะ เราจะมาปั่นครีม ให้ตั้งยอดเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เทลงไปเลย โอเค ต่อไปแล้วก็จัดการปั่นเลย ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหม ประมาณนี้เนาะโอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาผสม อันนี้คือไข่แดงที่เราแยกไว้เนาะเมื่อกี้นี้ที่เราแยกไข่แดงไว้ เราก็จะเติมน้ำตาล ไข่แดงในนี้มี3ฟองนะคะ เราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่2ช้อนต่อไข่1ฟองเนาะ ทั้งหมดก็จะเป็น6ช้อนนะคะ2 3 4 5 6เนาะ6ช้อน น้ำตาล6ช้อนต่อไปเราก็จะเติมนี่ อันนี้เนาะครีมชีสนะคะ ใส่ไปหมดเลย250กรัม โอเคเราเติมชีสกันเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้เนาะ ใส่หมดเลย แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันระหว่างไข่ครีมชีสแล้วก็น้ำตาลนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำตาลจะละลายนะคะ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเติม ชีสที่เราปั่นไว้เนาะครีมชีสอันนี้เราปั่นไว้แล้ว เราก็จะมาเติมลงไปเลย ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน ประมาณนี้ โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ไข่ขาวที่เราตีไว้นะคะ อันนี้เนาะ ให้ดูอันนี้นะที่เราตีไว้แล้ว เราจะใส่ไข่ขาว ทีละ นิดหน่อยนะคะ อย่าใส่หมดนะ แล้วก็คนในลักษณะนี้นะคะ อย่าแรงเนาะ แบบนี้ แล้วเพิ่มอีกนะ ตักเติมเข้าไปอีกนะ ใส่เข้าไป เราจะไม่ตีแรงเนาะ เราจะค่อยๆคนแบบนี้นะ แบบนี้ แล้วก็เติมส่วนที่เหลือลงไป ใส่หมดเลย แล้วก็คนแบบนี้ คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากันเนาะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเตรียมกาแฟกัน น้ำร้อนแล้วก็ใส่กาแฟไปเนาะ กาแฟ2ช้อนก็พอนะ ไม่ต้องเยอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ อันนี้อุปกรณ์ที่ต้องใช้ แก้วอะไรก็ได้เนาะ หาที่เท่าที่มีในบ้านนะเนาะ แก้วอะไรก็ได้ แล้วก็ต่อไปก็มีนี่ ที่จะต้องใช้ก็คือขนมปังแบบนี้นะคะ มาดูกันเลยนะ โอเค อันดับแรกแล้วก็ ใส่แช่ขนมปังลงไป แก้วเรามันเป็นลักษณะแคบๆเนาะ แล้วขนมปัง มันยาวเราก็หัก สักครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็จุ่มลงไปในกาแฟ จุ่มลงไปในกาแฟแล้วก็ใส่เข้าไปในนี้ เห็นไหม ถ้าชอบ หนาๆเราก็ใส่ไปอีกอันหนึ่งก็ได้ แบบนี้ เนาะ โอเค ต่อไป ครีมที่เราเตรียมไว้แล้ว คืออันนี้นะคะ ครีมอันนี้นะคะ ที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะ โอเค ใส่ลงไป แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะใส่ผงโกโก้นะคะ แบบนี้นะ เห็นไหม เห็นไหม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เนาะ แล้วเราก็จะทำชั้นต่อไปเนาะ วางขนมปังให้ทั่วๆเลยนะคะ รอบนี้เนาะ แบบนี้นะ เห็นไหม ขนมปังเราต้อง แช่ ในกาแฟทุกครั้งนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เนาะ มือล้างสะอาดแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> โอเค เห็นไหม ประมาณนี้นะ เห็นไหม ต่อไปเราก็จะใส่ครีม ต่อไปก็เป็นครีมนะคะ เห็นนะ ใส่ครีมให้ทั่วๆนะคะ เห็นไหม ทั่วๆแบบนี้นะคะ ต่อไป ตามด้วยผงโกโก้นะคะ เห็นไหม นี่คือผงโกโก้เนาะ ผงโกโก้เดี๋ยวเราต้องให้เข้าไปตรงถึงขอบแก้วนะคะ เห็นไหม ลักษณะแบบนี้นะ เห็นไหม เคาะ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 แบบนี้นะคะ เห็นไหม เห็นไหม เราจะได้เป็นชั้นแบบนี้นะคะ เห็นไหม หน้าตาแบบนี้เนาะ เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะ ก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ชั้นต่อไปเราจะ ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มแก้วนะคะ เห็นไหม นี้นะ ถ้าใครไม่มีแก้วก็ใส่ในถาดก็ได้นะคะ ทำในถาดก็ได้เนาะ ทำในแก้วมันจะค่อนข้าง ละเอียดอ่อน <laughs> ต้องค่อยๆทำนะ เดี๋ยวออกมาไม่สวย โอเค เห็นไหม โอเค ก็จะได้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ครีมกัน ต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็มาใส่ครีม โอเค ประมาณนี้ ได้แล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมา โรยด้วย ผงโกโก้ เห็นไหม นี่ผงโกโก้โรยเลย
Per fortuna, che figurati se non stavano simpatici.
มานี่เดี๋ยวให้ดูข้างบนนะคะ เนาะ เห็นไหม โดยให้แต่ถ้วยจะได้สวยๆนะคะ เห็นไหม เลอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเช็ดเอาเนาะ โอเค หน้าตาก็จะนี่ข้างบนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตรงข้างๆก็เห็นไหม มันก็จะเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ โอเค ได้แล้ว1อัน เดี๋ยวเราจะไปทำ อีก2อัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปแช่ในตู้เย็นประมาณ3ชั่วโมงก่อนนะคะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ
มาชิมกันเลยค่ะ Tiramisu นี่นะคะจะ หน้าตาเป็นไง จะอร่อยไหม ดูข้างในนะคะ อร่อยชื่นใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ